สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับ 1 นาทีพระเครื่องเมืองไทยเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับเลสครับเป็นเลสท้าวเวสสุวรรณนะครับของหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเฌอครับชื่อรุ่นรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับก็เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามกันเลยนะครับ เนื้อที่ผมจะเอามาโชว์นี้นะครับเขาเรียกว่าเนื้อ ชุบพิงโกนะครับลงยาทรงเครื่องทานอสนะครับผมจำนวนการจัดสร้างเนี่ยทั้งหมด200เส้นนะครับผมเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่199นะครับจะตอกเลขตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีโค้ดรวยอยู่ทางด้านนี้ครับเป็นรายการพิเศษนะครับสร้างแค่200เส้นจากจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 100,000 เส้นนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาชมความงดงามกันนะครับ นี่นะครับก็ตรงกลางก็จะเป็นหน้าหลวงพ่อช้างเนาะนี่ก็เป็นเท้ารุ่งเรืองครับอีกฝั่งก็เป็นเท้าร่ำรวยนะครับก็ที่เขาเรียกกันว่าลงยาทานอสก็คือเป็นการลงยาทรงเครื่องนะครับแล้วก็พื้นหลังเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับผม ก็และที่สำคัญนะครับตัวเลสนะครับตัวข้อเลสเนี่ยจะเป็นเลสแบบนาฬิกาเนาะเสียบใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ทำให้ง่ายต่อการใส่และต่อการถอดนะครับผม ก็ราคาจองนะครับจากวัด700 บาทนะครับตอนนี้ก็เล่นหากันหลักพันต้นๆนะครับใครที่ สนใจก็ลองเข้าไปหาในกลุ่มดูได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับผม